น่าจะมี
ลองดูลองดู
ยินดีต้อนรับสู่
สู้ไว้ทุกคนเอาหน่อย
เอามังกรมาเล่นเยอะๆน้อง
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วมันวัดสุดมันออกดาบอะไรวะ
ได้โซนซ้ายวะ ตอนมันโซนขวาแล้วอะ โอ้ย กลางเคลียร์นะเว้ย นั่งละ
เอ้ย
ตัวเล็กว่ะ เดี๋ยวกูไปตัดคืนตัวเล็กก่อน
2 นาที 41ฟิกฟอเรน
มีที่นี่เปิดวง
ตัวเล็กเลยปั๊ม
มันฟิกไปแล้วนะพี่เมฆ
เล่นนกปั๊มบอย
แจ้งโซนให้ครับ
พี่เก็บหนึ่งไว้นะ
กูหนึ่งไปแล้ว กูได้ตัวเล็กพิกซี่มาปั๊ม ลองฟิกยก
ไม่ทันมันไม่มีตัวต่อ skill แล้ว ฟิกไปแล้วนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปแล้วนะ
ผมต้องรีนะ
โอเค
เมื่อกี้ผมบอก
เดี๋ยวมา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 
นาที41
เฮ้ย
พี่บอยมีแทงให้ผม
ไอ้มันกำลังลงไปมันกำลังลงไปเยอะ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 กำลังลงไปกำลังลงไป
เดี๋ยวไปก่อน
ไปเลยลงมาอย่างนั้นนะ
ผมรีอยู่
ไปเลนได้เล่นลุ้นเจาะร้อยนะพี่ ขึ้นลงครับ
เปิดโอ้โห
เฮ้ยฟิกไข่
4 นาทีอะ
โอ้
ไม่ดีเลย
พลัง
ไม่งั้นของสองเวฟ
สี่เกือบสี่ไป
นี่ผมเจอเบสอยู่อะ
เรียบร้อยลาโล
ไม่ดีเลย
ไอ้ครับ
ออกตัดเลือดก่อนเนี่ย
เป็นฉีก
มันวิ่งเข้ากลางแล้วเว้ยวิ่งเข้ากลาง
พี่เห็นแล้ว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 
มาบ้ามาบ้ามาดิ
พิกซี่เจ็บนะ70เปอร์
ด่วนเลยด่วนเลยฮัลโหล
มันกำลังลงไปมันกำลังลงไปมันกำลังลงไป
พี่บอยมา ตามกัน
ตีจะแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีฟ
โดนแต่ตา
กูดึงแดงให้นะรับกลางนะมัน
เล่นหายแล้ว
อีกซี่เจ็บมาก
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
เล่นแปดแล้วฟอร์เรมีฟิกนะ
กลางขวา
มันไหวปะไม่สงสารทีไม่หรอก
เวเลสมาอีก ป่วย
เรียนปั๊มไม่เป็นไร
ล่างน่าจะเยอะ อีซี่หายนะ ระวังนะพี่เมย์
กูอ้อมกูอ้อมกูอ้อม
มาด้ามขวา อีซี่หาย หมด
แอลไม่มี
ไป
ต้องมีวะ
Ultimate.
กำลังไปนะเว้ย
โอเค ล่างสามต่อ 4 นาทีแล้วนะ
แต่ขากลับมันได้ป่าวะ ไม่มี skill ออกว่ะมีแต่ฟิก
โอ้เช่น
พอเล่นมาวะกูเคลียร์กลางเร็วแล้วกันนะ
น่าจะดัก
แตกไปแล้วนะ
น่าดักอยู่นะ
กูได้เคลียร์กลางเร็วก่อนอะ เมจมันหายนะเว้ยมุดปะเนี่ย
อยู่โฮมนี่
ไม่สวยสวย
กูมานะ
อะไรปะ
เทลน่าจะเจ็บมาก
เวเลสมาเวเลสมาเวเลสมา
มุดจริงละ
ยกแล้วยกแล้ว
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่โอ้โห
เมียตีกัน
Onslaught.
ทำอะไรไม่ได้ ยอม
มาดามเจ็บมาก
ดามติดแล้ว
กระตุกอะไรวะ
Double kill.
ล่างหายนะ มาดำเทียวหาย
แตกวะแตกปล่อยไปเถอะบอย แตกอะ
A blue team tower has been destroyed.
มีเว็บกลางนะเว้ย
มาดำหายวะ
มันซ่อมกลางกูได้นะเว้ย
โดนฟิก
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแม่เอ้ย
พัน
โอ้โหทำโคตรดีเฮีย
Been
เหี้ยไปสองตัวเลย
เจ็ดยี่กิกปิกกิกซี่
นี่ไง
เอเวเลส50
Dragon has been defeated.
ลวงเป็นผักเลยสัส
โอ้4,000แล้วเฮ้ย ดูไปตังค์
มันหลุดมาตัวเดียวมาปิดมันได้ไหมเนี่ย เนี่ย
วาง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 
เล่นโคตรลึกอะ วางโดนดักนะพี่เวเลสอะ
ป่าแดงระวัง
ไม่มีนะป่าบัว
กันให้
ไม่มี skill แล้วป่า
ไอพี่
ล่างสาม
มันไม่น่าตายหรอก
เวเลสอยู่นี่
กูเสีย
โอ้โห เจ็บแม่
เมนตี
ผมเป็นแปนตีไปแล้วไม่ยังไม่แปน
เรียบล่างวะพี่
มันเลื่อนหมดแล้วเอาดอกไม่โดน
ล่างสี่ ตี20 วิ
A blue team tower has been
จัดแล้ว
มาดับเจ็บ
destroyed.
ลำเจ็บ
ผมมารับกลางนะเว้ยผมมีแข่งอยู่
เออรับเลยรับ
กอดจังว่าบารมีพีเนี่ย
Shut down.
ผมติดเว็บล่าง
ล้างล้าง
โอ้โห แหมจังหวะทัมมิ่ง
พี่กันตี
เจ้าฟิกเจ้าฟิก
น่าจะอันติครับไม่น่าอันติตามนะ
9 นาที 9 นาที 5
เว็บกลางว่ะ เดี๋ยวมา
ไม่น่ารอดหรอกพี่
มาผมมี
โอเคไกลๆได้แต่อาจจะโดนบิ๊กคิกตี้ว่ะ
พี่ยิงใส่เทลไปเลย โอ้
ก็กูยิงกูจะไม่มี skill เคลียร์ดิ
จะได้ไม่กล้าเข้ามา ผมก็คิดไปเลย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยแล้วน่ะ
โอ้ ยแม่เออ ลงโทษมันทีแข็ง
แข็งไอ้เหี้ย
มาบอลเล่นลำวะ
แล้วที่แคบๆไอ้เหี้ย ได้ปะวะโอ้ยไอ้เหี้ยโดนเนี่ย
Onslaught.
ได้
แค่นี้ ผมรีอีกแล้ว กันได้ปะวะบอย ไม่น่าได้
ถ่วงเวลาได้อยู่อะ
ได้อยู่ไม่เอาหรอก เอาให้เกมไปเคลียร์
สวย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 โอ้ยจนมันอันติมาอีกรอบอะ
อืม เอาบอลดักไปล่างวะ เข้ามุมแดง
อะไร ว่าหาให้
เหี้ยอยู่ปะเนี่ยน้อง ดักดักอยู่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 ฟอเรนตีดักอยู่คนเดียวด้วย
ไอ้คิกซี่เจ็บจะตาย
ตัวเล่นล่างผมปะ
คิกซี่จะตายด้วย
ต้องดูฝั่งซ้าย
ไอ้ร่างยังต่ำตัวเดียวร่างยังต่ำตัวเดียว ร่างยังต่ำตัวเดียว ล่าสุดอะ กลางมันโผล่สองไม่รู้มันไปล่างด้วยกันหรือเปล่านะสามตัว เนี่ยบาดัมอยู่เนี่ย
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
ติดบาดัมวะ
เอาบาดัมได้ปะ
A red team
ล็อกนี่ล็อก
บาดัมได้ปะ
tower has been destroyed.
แยกฝั่งดี ลงไปแล้วนะพี่สามตัวกำลังเดินลงไปอ่ะ
เฮ้ยสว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 ยรีบออกรีบออก
รับเองมาทำ
เอมันจะเอา
เอามันออกมา
ดึงดึงดึงนะ ได้อยู่บอยมันเราไม่ทำ เราไม่ช่ำมันเราไม่ช่ำ
เอาว้าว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 มามามา
คิกซี่กับเทลครึ่งหลอดสองตัวเลยนะพี่
โอเคโอเคโอเค
เจผมตัดแดงเลยนะผมตัดแดงเลยนะ
รอ L3
ได้เลยกูโผล่ซ้ายละ
บ้า เนี่ยมันน่าไปเล่นวะ สวย
โอ้ฟิกันตีกู
ตันตัน
เฮ้ยแบบ
เฮ้ยกูรอด
เฮ้ยหมดแล้ววะ
พอเล่นเจ็บพอเล่นเจ็บพอเล่นเจ็บ เหี้ยอะไรส่งมาหา
มันเวนอมไปแล้วปะ
คนเยอะมากเลยนะเว้ย
โอ้ยเหี้ย เว้ยมันเวนอม ติด เอาพอเลนติดนะเว้ย
รอดได้สวยอ่ะ โอ้สวยจัด
เหี้ย ตีจังหวะที่โหนพอดีอ่ะก็เลยตามได้
กลางเคลียร์กลางเคลียร์
ลองพอเลน
มีล็อกป่ะพี่ล็อกได้นะเว้ย
โดดคุย โอ้โหทุเรศจัด
โอ้ลองปาเช็คแอลฮะ ไม่มี
กูไม่มีฟิกจับนะเว้ยเล่นโซนซ้ายไปก่อน
Holy Dragon has been defeated.
ดักจับพอเล่นเนี่ย
เออจริงกูเห็นด้วย
เพราะว่ามันดูอยากเปิดกูจัดเลย
เอ๊ะครับ
เดี๋ยวเจ็บมาก
เฮ้ยพี่ปาล์มโดนเฮ้ยใครวะพี่มอน
ไปเดินนะตัวเลยเนี่ย
เทลมันเล่นไม่ได้นะเว้ย
นั่นละ
มีล็อกป่ะพี่
มีกูรออยู่ เคไม่ได้ เปิดพุ่งซ้ายมาหน่อยดิ เอ้ยมันถ่ายแล้ว
เฮ้ย
กูตาย
เฮ้ยสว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 ยเข้าเลย ปิดฟอเรนได้นะเว้ย
ให้กูจับให้ได้อะถ้าจับไม่ได้อีกเรื่องนึง
เออ
กูไม่ปอดปะวะ
ระวังบน
ไม่มี
แรงแรงแรง
ไอเกมเขาโผล่เคลียร์ไปได้ปะกูเก็บ skill ไว้ปก
ผมสไลด์ละ ไปแล้ว
เอาพี่ผม
กิกซี่จะตายกิกซี่จะตายกิกซี่จะตาย
กูว่าอะไรเหี้ยฟิกกันละ
เฮ้ยเฮีย จับไม่โดนได้ไงวะ นี่ไปเลยกันดิ
ไป
กิกซี่ตายนี่หว่า
มีออบเจกต์อะผมลงไปทำล่างให้ผมลงไปทำล่างให้มีดาร์กนะมีดาร์กนะ
เกม
ดังดังดัง
มีหลังกลาง
ไป
ดูโฟกัสเว็บกลางคนหนึ่งนะเว้ย
เดี๋ยวกูโฟกัสเองเดี๋ยวกูโฟกัสเอง
เอาดาร์กเล่นบนได้นะเว้ย
เฮียผมต้องรับในนะมาเลยมันดันเลนก่อน
Slayer has been defeated.
เฮ้ยเทลฟิกเทลฟิกเทลฟิก
เล่นบนละ
บอยกูตามไม่ทันระวังพอเลนนะเว้ย
A red team tower
ว่าเราบนก่อนได้นะ
เทลตาย
Ultimate.
แปะกู
Shut down.
เอา
ผมไม่กล้าฟิกจับอะ เอาพอเลนได้ป่าวะ
เออ
เอาแค่นี้ก็ได้พี่ผมมีโบราณ
ไอ้กูเอาอีกอย่างนี้จับอย่างนี้ก่อน
พอเลนพอเลนพอเลนต่อเลนต่อสวยมากปั๊ม
Ultimate.
เทได้กลางสวย
เอาละโอ้ยตายเลย
เฮ้ย ผมตายวะ
ฟิก
เออ
24 26
ไม่เป็นไรมันเคลียร์กลางได้เคลียร์กลางได้อยู่
เหี้ย พิกซี่มีฟิกที่ไรคือใช้ทุกทีอะเอสแม่
แม่งมีฝักแม่งไม่มีใช้แม่งมีใช้เลยอะ
กูเลยเกลียดคิกซี่รู้มากอย่างนี้ที่สุด
งั้นต้องเปิดมันก่อนปะมันไม่มีฟิกแล้วนี่
ไม่มี ตีผม
กูพิมพ์ไปแล้ว สวย
ทำ wave ได้ป่ะทำ wave ได้ป่ะ object เกิดอะมังกรอะทำ wave หน่อยทำ wave หน่อยทำ wave หน่อย
เอากูเอาวิชั่น L ไว้ก่อนนะ
เอาขวาไปพี่เอาขวาไป ไม่ได้ใส่ซ้ายให้นะเว้ยโดนปิดโดนปิดระวังอีกนะ โตมันอันตีมานะเพลอะ เกมเปิดเลยก็ได้นะเว้ย มันดึงสเปซอยู่
สวย ปิดว่ะ
แต่ว่าโดนชัตดาวน์ด้วย
Has been defeated.
แล้วละได้อยู่
มันกดแข็งนะ หน้าแข็งออกมาเอง แล้วออก
ได้ดึงมาเล่นตรง L ผมแล้วว่าเล่นมันตรง L ผม
ได้
กลางสามตัว
ฟอร์เรนถ้ามึงจับมันแล้วมันดิ้นอ่ะกูโป๊กยากอ่ะ
มาเล่นมาเล่นผมยิงได้
นอกจากว่าปาดอกแล้วให้มันถอยออกมาแล้วล็อกอ่ะอย่างนั้นได้
มันอยู่ผู้ไม่ป๊อตนะพี่
ใช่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 
ใส่มั้งเลยวะล่ะถ้ารู้
บอยระวังนะเว้ยบอยยกก่อนนะยกแล้วอยู่ได้ก่อนนะเว้ย เดี๋ยวออกไปก่อน ระวังมันลามระวังมันลามมันจะเล่นมันจะเล่นมันจะเล่นดึงหน่อยดึงหน่อย
อ๋อมันถึกมากเลยว่ะไอ้เหี้ยฟอร์เรนอ่ะ
ดึกพี่ดึก ดูของมันเลย
ชิลลอส
ผมรู้สึกออกที่อะไรก็ไม่คุ้มแล้วตอนเนี้ย
อยู่พุ่มบูมันเป็น
ไม่รับตัวอะไรก็ได้นะเว้ย บาดำก็ได้ตายเหมือนกัน แตง
พอเลนระวังดูพอเลน
บอลระวังบอลระวังบอลระวัง
ไปแน่ไปแน่
เวฟล่างมันดันนะ
ต้องไปทำเว็บล่างนะเว้ย เอ้ยมันแปะผมมันแปะผมมันแปะผม
ปิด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 
รอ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 เอ้ยดอกว่าวดอกว่าว
เอ้าเชี่ยมันไม่ใช่ว่ามันหมดไปแล้วเหรอหมดแล้วหมดแล้วเพื่อน
ฟิกไปแล้วนะครับพี่คิกซี่ฟิกไปแล้วนะครับ
ผมตันตาย
ได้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 โอ้ยแต่มันซอยกลางฟรี
เดียวจังไรสัตว์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคนได้เปรียบเว้ย
เอ้ยรอฟิกผมเอ้ยรอโอ้ยเชี่ย
ติไม่ได้
ดึงหน่อยดึงก่อนดึงก่อนเลยเฮียไม่มี
เดี๋ยวแม่งยกก่อน
ไม่ได้เปรียบแล้วว่ะไอ้
ดึงเลยเฮียสิจะเราให้รออันติเราเล่นตรงดาร์กซะหน่อย
มันเข้าดังแล้วนะ
เออแล้ว บอยเมนติเล่น
ไม่มีที่ไปเลยประเด็น
พี่ล็อกกี่วีอ่ะพี่ล็อกกี่วีวะ
มีแล้วเนี่ยพุ่มหน้ามึงเลยเนี่ยในเนี้ยพุ่มอย่างเงี้ย อยู่พ่อบอยเฮีย ขอเคลียร์นี่ก่อนได้ปะ
โอเค
เกิดนะเว้ย
คือมันสั่งอันนี้ผมวะ
เนี่ย กูรอเฉย เฮ้ยตัวเดียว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 หลุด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 
เฮ้ยกิ๊กซี่มาระวังกิ๊กซี่มียกฟิกอะฟิกยกระวังกิ๊กซี่มียก
เกม
บอยเดี๋ยวดึงหน่อย
ไม่กิ๊กซี่ฟิกยกผมไปแล้วพี่
อ๋อโอเคโอเค
ถ้ามันยกแล้วบอกผม
หลอนมาหมดละ
ผมมีจับนะ10 วิผมมีจับ10 วิ
พี่มาเล่นให้ผมอะผมเข้าได้นะ
เออเออ
เออ
กูไม่มีฟิกเล่นนะ
ไอ้ฟอร์เรนแยกล่างด้วยบาง
บอด้ามันเร็วอะ
บีบบังคับไฟปะล่ะ
ได้
ได้
มาแล้วเนี่ยพี่
ได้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 
คนเราได้เปรียบอ่ะคนเราได้เปรียบ อุ้ยสวยมาก
ผมมีเกิดพี่ไล่บอดัมไป
ไล่เทลหน่อยไล่เทลหน่อย
ผมเอาเองผมเอาเอง
เฮ้ยงั้น
โอ้ยเฮียฟิกหลบกู
จบได้นะเว้ย ผมว่าจบได้นะเว้ย
ไม่โดนหรอก
ตายเดียวตาย
ได้เทแล้วมาจบมาจบมาจบได้ปะวะ
โอเคโอเคไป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 
เดี๋ยวไปบนให้พี่มันเคลียร์แล้ว
ให้บอลรับล่างก็ได้
มาลำล่างไหมมาดิ
บนด้วย
แต่ป้อมนะ
เนสเกิดนะระวังดีๆจบได้จริงเหรอไม่เอาก่อนเหรอ
เวเลสเกิด ไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาก่อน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 ไม่ได้หรอกเอาก่อนเอาก่อน
จบจบได้
เออเป็นสองยำสองก็ตัดเคลียร์หมดละ มันสองตัวมันไม่น่าไฟไหวหรอก
ผมไม่พร้อมไฟนะผมยืมมุมนี้ ปลอดภัย
เช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คพุ่มเลยเช็คพุ่มเลยโอเคอยู่โน่นหมดละ
ไม่เราปล่อย
ตัวแรกอะ ไม่น่าเสี่ยงหรอก แต่เราแพ้ตัวแรกบ่อยมาก
พี่ ปิด จะปิดกลางเปล่า
ผิดกลางพี่ผิดกลางเอ้ยมอนมึงต้องทำเว็บแทนพวกกูแล้วนะเว้ย
ใคร มากูเพิร์กอะกูให้มันเคลียร์ให้น้อยที่สุดอะ
มอนมึงต้องทำเว็บแทนพวกกูนะไอ้ยแทนกูนะ คนกูจะทำร่างให้ก็ได้นะ เดี๋ยวจะโดนกูโดนปิดให้เรื่องเลยนั่นแหละปัญหาพี่
โดนแทงมะเนี่ย
ถ้าผมโผล่ล่างอะมันแทงแน่
โผล่กลางโผล่บน เนี่ยอันตรายวะอันตรายสัส
มันเห็นกูเปล่าเมื่อกี้น่าจะเห็น
เฮ้ยเฮีย ถ้าพี่ล็อกได้พี่ล็อกได้นะผมว่า
มันเห็นกูมันเห็นกูเกมมันไม่โผล่มา
เคลียร์อะไรก็ได้
เอ้ยดูขวากูหน่อยดิ ดูขวากูหน่อยดูขวากูหน่อย
เฮ้ยอย่าปล่อยดาร์กไปเสียฟรีนะเว้ย
เว็บบนเราเว็บบนอ่ะเว็บบนเราไม่เคลียร์
เดี๋ยวเวทบอลมาได้นะเว้ย
ตามมาหน่อยดิ
ไม่ได้นะไม่ได้นะจังหวะเนี้ยไม่ได้นะมันจะเล่น ต้องเล่น
เว็บบนเราไม่ได้ทำอ่ะ
ไม่มัน
เออยังไม่ได้ทำ
ยึดโพส
มาเว็บล่างมา
สุดท้ายก็เสียบานหมด
ไม่ได้สักทางเฮีย ยิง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 เก็บยิงเก็บยิงมันไม่กล้าเล่นมันอยู่กลาง
อ๋อ
โอเค โอเคไม่เป็นไร ได้ป้อมอยู่
บนต่อบนต่อบนเว็บ
ยกบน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 
บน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 
ผมเดินช้าเอ๊ะ
เฮ้ยมันปิดกันกู
เอาดิเอาดิพี่เอาดิไอ้แค่เนี้ย
มันล้างว่ะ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 
จะตาย
อะไรผม
ตาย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 เฮ้ยไม่ต้องดึงเข้าไปไม่ต้องเข้าไป
ไหว
อย่าออกมาก่อน
พเลนติแล้วพเลนติแล้ว
ถอยถอยถอยโอ้ยเฮียตายเลย เฮ้ยจะตายเฮ้ยจะตายจะตายสองเลย
Destroyed.
ทางเดียวทางนี้เลย
เซลมันแค่ปิดบ่อย
มันเล่นคำนาว่าเฮียระวังพอเลยนะเว้ยเฮีย
บางทีก็ไม่ปิด
เที่ยวมันออกกันเวท
พี่เมฆ ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะมันจะทิ่มมันจะทิ่มมันจะทิ่ม
กูออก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 
ดึงดึงดึงออกมาอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
พอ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 ก็ได้พอก็ได้พอก็ได้พอก็ได้ใจเย็น
มันต้องโถมเข้านะเว้ยมึงไม่ต้องโถมตามมันนะมึงโถมดึงให้มันออกมาเล่นข้างนอก โอเคปะอย่าโถมเข้าไปนะ ตัวมันเซตได้มันหนีได้อะ มันต้องโถมพวกมึงอะ
พี่ใครจะมาทำเว็บล่างพี่ปั๊ม
กู
ล็อกได้แล้วไหม
เราซอนไว้เกมเราซอนไว้เราซอนไว้
รอมันดึง มันไม่กล้าดันหรอกเกม เอาแล้วมันจะทิ่มกู ได้จะขึ้นนะเว้ย
อีกเว็บหนึ่ง
ถ้าเราได้บอลเลนเราได้ดาร์กเลยนะเว้ย
เว็บหนึ่ง
เกมนิ่งๆไว้นะเกมกูดึงมาเล่นตรงนี้กูจะดึงให้มันมาเล่นตรงนี้ จะดึงให้คิมมาเล่น ไม่รีบเคลียร์ไอ้สัตว์ปล่อยเลยอ่ะ
มันรู้ได้ไง
เออปล่อยมันลง ปล่อยระวังมันทิ่มมึงนะ
ทางกูยังไม่ได้เคลียร์นะเว้ย ม่อนฝั่งมึงระวังนะเว้ย
พอเรนจะเคลียร์ล่างนะ ทำไมป๊อต
อีก wave หนึ่ง
ต้องมาทำได้เว็บนึงพี่
กูขออีก wave หนึ่ง
เออพอดีอ่ะ
เกม จะหลุดไม่ได้ว่ะแม่งไม่หลุดเลยว่ะ
ผมไม่ห่วง
มันไม่เคลียร์กูก็ไม่เคลียร์
ทำเลยพี่รีบทำเลยพี่รีบทำเลยล่างอ่ะ
แม่งมาละ
โอ้เสียล้างหมดแล้วนะ รีบเอาของมา
โอเค
เฮ้ย เดี๋ยวรอกันก็ได้
เดี๋ยวตรงมานะ
แค่ไม่ได้หลังนะไม่ไหวนะ
พอเรนมันอยู่ล่าง เรา มันน่าจะฝั่งดักนะเว้ยมันจะฝั่งดักนะ
ถ้ามันมาก็เล่นคนเว้ยถ้ามันมาก็
เปิด
โอเค
เล่นคน
เฮ้ยเอาปะ เนี่ยมันงัดผมแล้วนะ
เฮ้ยกินนี่เจ็บ
ดูเที่ยวเลยเอ้ย
โอเคนี่ก็ได้
กินนี่เจ็บ โอ้ยเหี้ยกูโดนอีกแล้วไอ้สัตว์ไม่ฟิกยก
กูฟรีกูฟรี
เกมดีเกมดี
กู
กูฟรี
คนแอนติ
เที่ยวเกิดเที่ยวเกิดเลย
กินนี่กินนี่ข้างหลังกินนี่ข้างหลัง
เที่ยวตาย
สวยสวยสวยเกมฟรีมาก
ฟอเรนมันว่ะฟอเรนว่ะฟอเรนว่ะ
ดอกว่าดอกว่า
เฮ้ยบอลเล่นดอกว่าวได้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 หมดอย่างนี้จบได้
เกมกูไม่มีเกิดเกมไม่มีเกิด ระวังมันย่ำเกม
ไม่เป็นไรพี่
ไปน้อง
ได้
สวยน้อง
ไป
จบจบ
ไอ้เอ้ยคิกซี่ไอ้บ้าฟิกยกแม่เย็ด
มันพลิกจะเอาไอ้แค่เกมแค่จังหวะเดียวเลยเมื่อกี้ พลิกแบบเล็งแค่เกมอย่างเดียวเลยสัตว์
พิกซี่ฟิกมายกกูอะโซโล่กูอะชุดเดียว
สรุปโซโล่พี่อะเมื่อกี้
มันโซโล่กูพิกซี่อะ
นึกว่าจะเอาไอ้เกม
ตัดกูออกไปจาก
ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย
เกมเลยไอ้เหี้ย
ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย
ขวางทุกอนู
ไอเกมมันไม่มีใครฆ่าไอ้ผมยืน